เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองอำเภอพบพระเร่งรุดตรวจสอบหลังมีผู้แจ้งพบกระสุนปริศนาตกใส่รถโชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ คณะแพทย์อาสาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่และมูลนิธิหูคอจมูกจัดโครงการคลื่นเสียงสู่โสตที่โรงพยาบาลแม่สอด พิธีเปิดงานปีใหม่ม้งอำเภอพบพระประจำปี 2559 บรรยากาศคึกคักมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 5,000 คนม้งทั่วโลกม้งทั่วไทยหัวใจเดียวกันรักผูกพันตลอดไป สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ กองช่างสุขาภิบาลเทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยตามโครงการธนาคารขยะเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายสั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองช่างสุขาภิบาลนำเจ้าหน้าที่ออกหน่วยตามโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมโดยทางกองช่างสุขาภิบาลเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่ออกหน่วยโครงการธนาคารขยะที่ทำการชุมชน2แคว2เขตเทศบาลนครแม่สอดการจัดโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมครั้งนี้เพื่อให้ชาวชุมชนได้มีความรู้ความเข้าใจและแยกประเภทของขยะได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ชาวชุมชนมีความเข้าใจถึงวิธีการจัดการอย่างถูกต้องกับขยะที่สามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่และเพื่อให้ชาวชุมชนเกิดความตระหนักถึงผลเสียที่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมสุขภาพอนามัยของตนเองและผู้อื่นหากมีการจัดการขยะอย่างไม่เหมาะสม ซึ่งในแต่ละวันจะมีขยะที่ก่อให้เกิดความสกปรกต่อชุมชน ส่วนหนึ่ง สาเหตุมาจากความสะดวกสบายในการบริโภค และมีค่านิยมในการบริโภคแบบทิ้งขว้าง บางครั้งมีวัสดุที่มีประโยชน์ปะปนอยู่ในขยะมูลฝอย เกิดเป็นขยะกองโต การจัดการขยะมูลฝอยในปัจจุบันมีหลากหลายทางเลือก แต่ละทางเลือกมีข้อจำกัดที่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม ทั้งทางน้ำ ทางอากาศ และต่อการใช้ประโยชน์ ที่ดินบริเวณใกล้เคียง ดังนั้น แนวทางหนึ่งในการลดปัญหา และเพื่อให้บริเวณชุมชนมีความสะอาด คือการลดปริมาณขยะมูลฝอย ให้เหลือสำหรับการกำจัดน้อยที่สุด และยังเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ชาวชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ เกิดความร่วมมือความพร้อมใจ และเกิดประโยชน์นั่นคือ โครงการธนาคารขยะเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจและชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมแรง จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนมกราคมค่ะ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด และคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกันจัดการประชุมประจำเดือนมกราคม ให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจ และผู้สูงอายุชุมชนร่วมแรง ที่ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนร่วมใจ เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายเปงอินลวง ประธานชุมชนร่วมใจ นำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจ จัดประชุมประจำเดือนมกราคม โดยในวันนี้มีนายเมธายิ่งยวด ประธานผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นำสวดมนต์และนั่งสมาธิ จากนั้นเป็นการพูดคุยในเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพในช่วงฤดูหนาวของผู้สูงอายุ การตรวจสุขภาพวัดความดัน ชั่งน้ำหนัก และวัดส่วนสูงโดยเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชน โรงพยาบาลแม่สอด ปิดท้ายด้วยการร่วมกันจับฉลากของขวัญ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ปี 2559 นี้ร่วมกัน และที่ทำการชุมชนร่วมแรง เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายแก้วศรีมูล ประธานผู้สูงอายุชุมชนร่วมแรง ได้นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนร่วมแรง จัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ เป็นการตรวจวัดความดันโลหิตสูง กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมนันทนาการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับต่อไป ปิดท้ายด้วยการร่วมกันจับฉลากของขวัญ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2559 นี้ร่วมกันอีกด้วย ซึ่งการจัดการประชุมประจำเดือนของทางสมาชิกผู้สูงอายุ พร้อมจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือน เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ การเข้าร่วมกิจกรรม การประชุมชมรม ผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดประจำเดือน ในวันที่ 13 มกราคม 2559 กิจกรรมนันทนาการ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับต่อไป คณะแพทย์อาสาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และมูลนิธิหูคอจมูก จัดโครงการคืนเสียงสู่โสตที่โรงพยาบาลแม่สอดค่ะ ที่คลินิกโรคหูคอจมูก งานผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลแม่สอด โรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับราชวิทยาลัยโสตศนาสิกแพทย์แห่งประเทศไทย แพทย์อาสาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และมูลนิธิหูคอจมูก จัดโครงการคืนเสียงสู่โสตเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคหูน้ำหนวกเรื้อรัง และมีภาวะแก้วหูทะลุ รวมถึงผู้ป่วยที่มีภาวะการได้ยินลดลงจากโรคหินปูนเกาะกระดูกหูชั้นกลาง ที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องเหมาะสมและเพียงพอ เนื่องจากขาดความรู้ความเข้าใจ ขาดการรับรู้ข่าวสาร หรือไม่สะดวกในการเดินทาง ได้มีโอกาสเข้าถึงบริการการรักษา โดยในครั้งนี้มีผู้ป่วยที่ต้องทำการรักษาผ่าตัดจำนวน 40 คนนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า โรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับราชวิทยาลัยโสตศนาสิกแพทย์แห่งประเทศไทย แพทย์อาสาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และมูลนิธิหูคอจมูก จัดโครงการคืนเสียงสู่โสตเพื่อผู้ป่วยที่มีภาวะหูน้ำหนวกเรื้อรัง และแก้วหูทะลุ ผู้ป่วยที่มีภาวะการได้ยินลดลง จากโรคหินปูนเกาะกระดูกหู ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด และอำเภอใกล้เคียงที่เข้าร่วมโครงการ ได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดทำให้ผู้ป่วยที่เข้าร่วมโครงการ มีระดับการได้ยินที่ดีขึ้นกว่าเดิม ส่งผลให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดครั้งที่ 1 ประจำปี 2559 ค่ะ ที่ห้องประชุมกาสลอง โรงเรียนแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2559 โดยมีนายอโนไทย ไทยวรรณศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 เป็นประธานในพิธี และมีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 117 โรงเรียน ผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จำนวน 14 ท่าน เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ การประชุมในครั้งนี้เพื่อให้ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 5 อำเภอชายแดน ซึ่งประกอบไปด้วย อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด อำเภอท่าสองยาง อำเภอพบพระ และอำเภออุ้มผาง และบุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ได้รับทราบถึงนโยบาย แนวทางการดำเนินการ และนำไปปฏิบัติงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อเป็นช่องทางการสื่อสาร การประสานงานระหว่างกลุ่มงานต่างๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 สู่สถานศึกษา ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา สู่บุคลากร สร้างความเข้าใจและรับทราบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากร เพื่อสร้างสัมพันธภาพในกลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา และกลุ่มในกลุ่มบุคลากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 โรงพยาบาลแม่สอดอบรมการจัดสมดุลโครงสร้างของร่างกายด้วยหลักมณีเวชค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรชมพูอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา โรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการจัดสมดุลโครงสร้างของร่างกายด้วยหลักมณีเวช โดยมีนายแพทย์นพดล นิงสานนท์ แพทย์ที่ปรึกษาสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี นางสายใจพิมพู และนางอรวรรณมาอ่อน จากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เป็นวิทยากร ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมเป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานต่างๆ ของโรงพยาบาลแม่สอด ศูนย์สุขภาพชุมชน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเครือข่ายจำนวน 100 คน นายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า ในขณะนี้คนเราทุกคนทำงานหนักในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะผู้ที่ต้องนั่งทำงานทั้งวันหน้าจอคอมพิวเตอร์ ต่างพึ่งพาเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ทันสมัยตลอดเวลา ทำให้ขาดการดูแลสุขภาพของตน ขาดการออกกำลังกายและการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม ทำให้เกิดปัญหาการปวดเมื่อยร่างกายเสมอ จนอาจลืมไปว่า เรื่องบางอย่างเทคโนโลยีก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ซึ่งปัญหาบางอย่างก็สามารถแก้ไขได้อย่างง่าย ถ้าเรารู้ต้นเหตุของปัญหาเช่นเดียวกับมณีเวชเป็นศาสตร์พื้นฐานธรรมชาติที่สามารถแก้ไขปัญหาใหญ่ของร่างกายได้มากมาย โดยเฉพาะอาการปวดเมื่อยที่เรื้อรังไร้สาเหตุทั้งหลาย หน่วยงานแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลแม่สอด ได้เห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพร่างกาย เพื่อให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด เครือข่ายบุคลากรสาธารณสุข และประชาชนผู้สนใจ สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติได้
ประชุมชมรมข้าราชการครูบำนาญในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนประจำปี 2559 ค่ะ
ที่หอประชุมกาสลองโรงเรียนแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด สมาชิกชมรมข้าราชการครูบำนาญ จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2559 โดยมีสมาชิกข้าราชการครูบำนาญในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนประกอบไปด้วย อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด อำเภอท่าสองยาง อำเภอพบพระ และอำเภออุ้มผางกว่า 200 คน มีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย การขอรับเงินบำนาญตกทอด การจัดทำเสื้อจำหน่ายแก่สมาชิก การแจ้งยอดสมาชิกเพิ่ม การแจ้งผลการดำเนินงานของชมรมในรอบปีที่ผ่านมา การตรวจสุขภาพสมาชิกชมรมประจำปี 2559 และหมายกำหนดการประชุมประกอบไปด้วย สมาชิกชมรมเข้าร่วมประชุมพร้อมกัน ประธานโดยนายนิรันดร์หงชาติ ประธานคณะกรรมการข้าราชการครูบำนาญ จุดธูปเทียนบูชา สมาชิกร่วมยืนไว้อาลัยสมาชิกชมรมครูบำนาญผู้เสียชีวิตไปแล้ว พร้อมไหว้พระสมาทานศีล พิธีทอดผ้าป่า ถวายสังฆทาน การสวดคำฉันทบูชา พระคุณครู พิธีรดน้ำดำหัวสมาชิกครูผู้สูงอายุ จากนั้นเป็นการพบปะเพื่อนข้าราชการครูบำนาญ การชี้แจง ยอดบัญชีรายรับรายจ่ายของชมรม ในรอบปี 2558 ที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครองอำเภอพบพระ เร่งรุดตรวจสอบ หลังมีผู้แจ้ง พบกระสุนปืนปริศนาตกใส่รถ โชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด พร้อมเจ้าหน้าที่ทหารชุดเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 ส่วนแยก และฝ่ายปกครองอำเภอพบพระจังหวัดตาก ได้รับแจ้ง มีเหตุกระสุนปืนยิงมาตกใส่หลังคารถยนต์ได้รับความเสียหาย โดยเหตุเกิดที่บ้านเลขที่ 14 หมู่ที่ 3 ตำบลรวมไทยพัฒนาที่ 7 อำเภอพบพระ จังหวัดตาก จึงจัดกำลังไปตรวจสอบ เมื่อเดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุพบกับนางสาวบุญญาออนช่วยคิดอายุ 40 ปี อยู่ในอาการตกใจเนื้อตัวสั่น ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าที่หลังคาของรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนเงิน หมายเลขทะเบียนผ.พึ่งขอไข่ 8003 เชียงใหม่ เหนือที่นั่งของคนขับพบรูของแข็งที่ตกกระแทกด้วยความเร็วสูงจำนวน1รู ขณะที่ด้านท้ายของตัวกระบะรถพบหัวกระสุนปืนขนาด 9 มิลลิเมตร ตกอยู่จำนวน1หัวกระสุน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน เพื่อหาแหล่งที่มา ขณะที่นางสาวบุญญาออนได้เล่าเหตุการณ์วินาทีเฉียดตายว่า ตนเองทำงานอยู่ต่างประเทศและได้เดินทางมาเยี่ยมญาติในเขตอำเภอพบพระ แต่โดยระหว่างทางที่ตนเองขับรถยนต์กระบะคันดังกล่าว มาถึงบ้าน จู่ๆก็มีเสียงดังสนั่นบนหลังคารถเหนือบริเวณศีรษะของตนเอง ตนเองตกใจมาก จึงรีบลงจากรถออกมาดูก็พบว่าเสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงจากหัวกระสุนปืนที่ตกลงมาใส่หลังคารถของตนเอง จึงรีบตั้งสติแล้วแจ้งให้เจ้าหน้าที่รีบมาตรวจสอบ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บหัวกระสุนเพื่อนำไปตรวจสอบหาวิถีกระสุนว่า ยิงมาจากปืนกระบอกใดต่อไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพบพระนำหมายศาลเข้าจับกุมพ่อค้าพืชไร่ที่ลวงเด็ก7 ขวบไปข่มขืนกลางป่าค่ะ
พันตำรวจเอกพันศักดิ์สมันตรัตน์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระจังหวัดตาก พันตำรวจโทสิริวัฒน์กุมสันเทีย รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระ พันตำรวจโทนพดลจันศรี สารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระ พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวน สถานีตำรวจภูธรพบพระ ได้นำหมายจับจากศาลจังหวัดแม่สอดเข้าจับกุมตัว นายระเบียบอายุ 48 ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดี กระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 13 ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม การจับกุมผู้ต้องหารายนี้มีขึ้น หลังพ่อและแม่ของเด็กหญิงอายุ 7 ขวบชาวกะเหรี่ยง แรงงานรับจ้างทำไร่ และพักอาศัยในเขตบ้านเกษตรพัฒนาหมู่ที่ 8 ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ได้พาบุตรสาวซึ่งเป็นเด็กหญิง เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรพบพระว่า บุตรสาวถูกข่มขืน โดยพ่อแม่เด็กได้ให้ข้อมูลต่อพนักงานสอบสวนว่า เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2558 วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นายระเบียบได้ขับขี่จักรยานยนต์เข้ามาเที่ยวที่บ้านพักของตนที่มีการเชือดหมูเพื่อจะนำไปจำหน่ายให้ลูกค้าในวันฉลองปีใหม่ระหว่างนั้นนายระเบียบซึ่งอยู่ในอาการคล้ายคนเมาเล็กน้อยได้อาสาที่จะนำหมูไปช่วยขายในหมู่บ้านและขอนำบุตรสาวของตนเองไปช่วยเป็นล่ามแปลภาษากะเหรี่ยงตนเองก็อนุญาตให้ลูกติดตามไปเนื่องจากรู้จักมักคุ้นกันและไว้ใจนายระเบียบมากแต่ระหว่างทางนายระเบียบได้ขับรถพาตัวเด็กเข้าไปในป่าข้างทางบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านซอระแตะหมู่ที่ 4 ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระก่อนจะทำการล่อลวงบังคับขืนใจเด็กไปหนึ่งครั้ง พร้อมพูดข่มขู่ไม่ให้เด็กนำเรื่องนี้ไปบอกใครไม่เช่นนั้นจะมาทำร้ายจนเด็กกลัวหลังก่อเหตุเสร็จนายระเบียบได้ขับรถจักรยานยนต์พาตัวเด็กมาส่งที่บ้านและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนจะหายตัวไปต่อมายายของเด็กได้สังเกตพบว่าเด็กมีอาการเจ็บที่อวัยวะเพศและมีอาการขวัญผวาถึง2 วันเมื่อสอบถามความจริงเด็กจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ยายฟังจนยายตกใจจนต้องรีบพาเด็กและพ่อแม่เข้าแจ้งความต่อตำรวจพร้อมกับพาเด็กหญิงผู้เคราะห์ร้ายไปให้แพทย์ทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียดเพื่อตรวจหาร่องรอยว่าถูกข่มขืนจริงหรือไม่ขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจของแพทย์ส่วนตัวเด็กอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามหลังถูกตำรวจนำตัวไปสอบสวนอย่างละเอียดที่สถานีตำรวจภูธรพบพระนานหลายชั่วโมงนายระเบียบให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหาแต่ให้การวกวนและเกิดอาการเครียดจนเจ้าหน้าที่ต้องยุติการสอบสวนลงชั่วคราวพร้อมนำตัวไปควบคุมและจัดตำรวจเวรเฝ้าหน้าห้องขังอย่างใกล้ชิดเนื่องจากเกรงผู้ต้องหาจะทำร้ายตัวเองเพื่อหนีความผิด
พิธีเปิดงานปีใหม่ม้งอำเภอพบพระประจำปี 2559 บรรยากาศคึกคัก มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 5,000 คน ม้งทั่วโลก ม้งทั่วไทย หัวใจเดียวกัน รักผูกพันตลอดไปค่ะ
นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานพิธีเปิดงานปีใหม่ม้งประจำปี 2559 โดยมีนายฉัตรนาถเทียนขาวในอำเภอพบพระกล่าววัตถุประสงค์มีประชาชนทุกหมู่บ้านในตำบลคีรีราษฎร์รวมถึงหมู่บ้านใกล้เคียงและนักเรียนร่วมเดินพาเหรดวิถีชนเผ่าม้งและวัฒนธรรมชนเผ่าม้งโดยเริ่มตั้งแต่หน้าโรงเรียนป่าไม้อุทิศ 4 มายังสถานที่จัดงานการแสดงวิถีชีวิตชนเผ่าม้งโดยมีกิจกรรม ณ สนามสวนสาธารณะเกาะกลางน้ำหมู่ 4 ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ภายในงานมีการแสดงมากมาย อาทิ เดินแฟชั่นโชว์ลายผ้าม้ง การประกวดธิดาดอย ชุดการแสดงเทิดพระเกียรติโดย โรงเรียนป่าไม้อุทิศ 4 พิธีเปิดงานปีใหม่ม้ง การแสดงของแม่บ้าน เยาวชน การโยนลูกช่วง ลูกข่าง กีฬาพื้นบ้าน ชมบ้านจำลองชมวิถีชีวิตและวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยภูเขา เผ่าม้ง ซึ่งปีนี้องค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์และผู้นำทุกหมู่บ้าน พร้อมชาวบ้านตำบลคีรีราษฎร์เป็นเจ้าภาพจัดงานปีใหม่ม้ง ปี 2559 และการจัดงานปีใหม่ม้งอำเภอพบพระ เพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะ วัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย เพื่อส่งเสริมความรัก ความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รักและหวงแหนในประเพณี วัฒนธรรมของชนเผ่า และเพื่อเป็นการอนุรักษ์ และสืบทอดประเพณีปีใหม่ม้ง ให้คงอยู่สืบทอดไปชั่วลูกชั่วหลาน ซึ่งกิจกรรมจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันที่ 16 มกราคม 2559
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ